ส่วนใหญ่ลงเวลาไหน คลิปลงเวลาไหนใช่ไหมครับ ลงเวลาไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะบอกแบบนี้แล้วกัน ถ้าเราไม่รู้จะลงเวลาไหน ให้ไปดูว่าคนดูของเราอะเข้ามาดูเราเวลาไหนครับ แล้วก็ลงก่อน แต่ถามจริงๆเหอะ ระบบนำส่งอะที่ผมบอกว่านำส่งตามความสนใจอะลงเวลาไหนถ้าคลิปมันดีมันก็นำส่งครับ ง่ายๆเลย คลิปมันดีลงเวลาไหนก็นำส่งครับ เพราะหลักการที่ TikTok จะอยู่ได้ก็เพราะว่าคอนเทนต์ดีทำให้คนอยู่ในแพลตฟอร์มนานครับ อันนี้สองเวอร์ชันนะ แต่ถ้าจะให้ตอบฟันธงลงเวลาไหนดี ก็ตอบแบบมีหลักการเลยก็คือดูหลังบ้านครับ วิธีการดูข้อมูลของตัวเองนะครับ เข้าไปที่ TikTok Studio จะอยู่ตรงใต้โปรไฟล์เราเนาะ TikTok Studio นะครับ หรือว่าเป็นแอปก็ได้นะครับ อ่ะ ติ๊กเข้าไปนะครับ ก็ตรงนี้เนาะ การตรวจสอบบัญชีเนี่ยเพื่อนๆน่าจะรู้แล้วเนาะ กดเข้าไปปุ๊บ มันจะสแกนเนาะว่าไหนมีปัญหาเนาะ อันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้กันแล้วเนาะ คือผมไม่ได้ทำคลิปอัปเดตเรื่องนี้เลย อ่ะ ต่อไปนะครับ ก็ไปที่การวิเคราะห์ กดดูทั้งหมดนะครับ ไปดูที่ผู้ติดตามนะครับ เวลาที่ใช้งานมากที่สุด จริงๆแล้วมันจะต้องมีบอกนะ ให้เพื่อนๆไปดูตรงนี้ของตัวเองครับ มันจะบอกว่าชั่วโมงไหนที่คนแบบเข้ามาพีคสุด เนี่ยดูตามนี้เลยนะครับ ไปที่การวิเคราะห์นะครับ ผู้ติดตามนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับ เวลาที่ใช้งานมากที่สุดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ใครที่ยังไม่รู้จักคนดูของตัวเองนะครับ ก็เข้ามาดูตรงนี้เนาะ ของผมเนี่ยผู้ติดตามผมเข้ามาดูมากที่สุดตอนเจ็ดโมงเช้าครับ งงไหมฮะ ถ้าคนเข้ามามากสุดตอนเจ็ดโมงเช้าเราลงเวลาไหนดีครับหกโมงแล้วกัน ประมาณนี้ครับ ลงเผื่อไว้ และถ้าไม่สามารถตื่นมาหกโมงเช้าเพื่อมาลงคลิปได้ ก็อัปโหลดไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับ เราจะตั้งเวลาการโพสต์ได้ จะต้องเข้าผ่านคอมพิวเตอร์ ในมือถือทำไม่ได้นะครับ ส่วนตัวแอป TikTok Studio เนี่ยยังไม่ได้ทดลองใช้นะครับว่ามันทำเป็น draft ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าใครมีข้อมูลบอกผมหน่อยเนาะ